สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 เรามา คุยกันเรื่อง300เช่นเคย คันนี้เป็นรถมือสองนะครับ ลูกค้าใช้ไปประมาณ 2 ปีแล้ว แต่สภาพยังใหม่กิ๊กๆเลย เขามาฝากขาย หยุดใช้บริการการออกไปใช้งาน เราก็เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ครับ เดินระบบใหม่ เช็คระบบใหม่ตั้งคัน นี่ยังใหม่อยู่เลย 2 ปีแล้วครับ 2 ปีแล้วยังใหม่อยู่เลย ครับ จะไปนครพรุ่งนี้แล้ว ครับ จะไปจังหวัดนครพรุ่งนี้ ระบบเบรก ระบบไฟหน้าไฟหรี่ ระบบสตาร์ทมืออะไรปกติหมด เดินใหม่หมด นะครับ ขนาด 2 ปียังสภาพกิ๊ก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 เลยครับ แสดงว่า 10 ปีสบายสบาย 2 ปีล้อยางยังสภาพนี้ นี่ล้อยาง 2 ปี ที่เขาเอาวิ่งหลังถนนนะครับ คันนี้วิ่งหลังถนน บรรทุกน้ำ สภาพ ยางยังใช้ได้อีก แต่ล้อหน้าครับล้อหน้า2 ปี2เส้นอ่ะปีละเส้นอ่ะล้อหน้าประมาณนั้นเขาบอกมาแต่ก็หลังไม่เปลี่ยนเลย ครับลูกค้านครเป็นคนซื้อต่อ ไปใช้งานในราคาลดลงมาครับลดลงมา ขอบคุณนะครับสำหรับติดตามชมอู่วออยู่สนใจทักมาครับ งานของเรามีประกันทุกชิ้น ทุกชิ้นมีประกัน ประกันทุกชิ้น ถามว่าประกันนานแค่ไหน ก็ต้องดูดุลพินิจในการใช้งานของลูกค้าและเราด้วย ว่าคุณไปบอกบอดบันแค่ไหนเฟืองท้ายแตก หรือว่าระบบโช้คหัก หรืออะไรสักอย่างมาคุยกันครับคุยกัน แต่เราดูแลให้ยาวดูแลให้ยาว ด้วยเหตุผลบางอย่างต้องมาหาสาเหตุกัน นะครับ อย่างเครื่องยนต์พัง เกียร์พัง ใช้ดีๆไม่พังหรอกครับ เกียร์ใช้ดีไม่พัง คันนี้ไปใช้2 ปี เกียร์ยังปกติอยู่เลย เพราะฉะนั้นอยู่ที่การใช้นะครับ ส่วนหลังการขายดูแลกันยาวคุยกันครับคุยกัน มีหลายคัน ต่อคิวอยู่หลายคัน คันนี้ส่งพวกนี้เหมือนกัน ครับคันนี้ รุ่นใหม่เราขึ้น รุ่นใหม่เราจะมี ค้ำยันตัวนี้ให้ทุกคัน นะครับ อันนี้ทำทีแรก กับคันนี้เปิดไฟ ช่างกำลังไล่ลมเบรกอยู่นะครับ ระบบเป็นดิสเบรกนะครับข้างหลังดิสเบรกรุ่นใหม่ดิสเบรก ลูกค้าท่านใดจะมาเปลี่ยนเป็นดิสเบรก เพิ่ม 4,000 บาทนะครับเป็นเพิ่มตัง 4,000 บาท ส่วนต่างของ ดรัมเบรกกับดิสเบรกเพราะคานเดิมมามันเป็นคานดรัมเบรก เรามาเปลี่ยนเป็นดิสเบรกข้างหลัง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมอูวออยู่สนใจสอบถามนะครับ 091-162-4533 อูวอตรังครับสวัสดีครับ